อาฮอนเฮือนฮอนซานแล้วจ้ะพี่น้องสวัสดีจ้าป้าลุงเฮากกินข้าวกินน้ำอิ่มเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเด้อไม่น้อยก็ซื้อของกินของอยากมาสู่กินเรียบร้อยเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปกินข้าวเด้อพี่น้องเฮาเลยสิกินของหวานกับน้องทองสองคนของหวานเผือกกับข้ามอ๊บเต้ยข้องเลยวันนี้กินเด้อวัดเรื่องอะไรอย่าเด้อวัดโลดใครก็เคยกินแล้วใส่ข้าวเมาเออเต้ยเดี๋ยวจะ เพื่อกับข้อมาเอาได้ท่องเลยอย่าไปเห็นข่อยเฮ้ตรงนั้นอย่าไปส่งไก่ส่งเด็กเลเนื่อแท่หดแล้วเนี่ยไปส่งไี่เสงเข่าออัดไว้เลือร้ายเลยนื้อหน่อยเลยมาเข่ามาหน้าไวเนื้อหน่อยก็ต้องมาระว่าระว่ามันง่อยใส่เพื่อนคุบไปหลไปกไปอืม บ้านเผือกนี่ยเขาเมาส์ตักเอาได้ไหมตักเอาไปกินบนรถเออตักเอาตักมาแล้วเอาอ้ยนั่งบ่อยากวนเนาะฮะเป็นก้อนซื้อมาหลายจังโตวันกับเป็นเบาหวานน้องนัดกับบุกข่อยมักของหวานมีแต่ข่อยกัะดังทองเด้อ นาทองเข้าเม่าใส่เผือกี่น้องว้เอออือเข้มน้เขาเมาน้นัซื้อมาไล่จะกบูมัเดอกจันก็อิ่มแล้วนะคุณแกินอ่ะสืๆกินเป็นหมูน้ำทองสืบ

้วนตายแ m, m, rồi, e này, e m ้วเป็นมื้อเนาะหาหากินบ่ดมีเซโนบ่มีไหนซื้อสวรรค์ดนี่พี่น้องเอ้ยมีเซโนบ่มีมันจะซื้ออาันสวรรค์ก็มจสวรรค์ซื้อือกน้อยๆน้อยๆเก6:15นก็ยังสิแบบชว่าซ3:00นเนาะ ย่ามหนาวนี่มันมืดไว้มันคำไว้เด้อพี่น้องเด้อมืดแล้วก็คำเลยเส่นเปลือกมะทองเส่นบะทอมเอออันน้เราบควันนอามาเลยค่ะเราเป็นลืมถามเราเราเป็นหัวใจบอกเพราะมันเราเซ็ตหนึ่งชื่อน้ำพรอยาโรกเขบอก ทานดีอยู่บ่อเลยเาให้บให้ครัะเรามกบ่มามครับหนึ่งมัเือข้าวเมากินบ่เนาชอบเยนั่นนั่นเกิ ดีลโ่เออโผลก็เสื้อมไปนเห็นจะรึโผล่จมไปเสบใสอล่จะวเสีบ่เออมันงางพูนอะไรเนาะโผล่ๆตัวนโวฮเน่มันแข็งีลำหัวกอกมันแข็งโผล่น่ะแช่บบอกถึงกินไรมันสิอ้วนมังซื้อมาเรียนต่อเลยเด้อเฮียนนังซื้อลดนะเฮียนการบงการบ้านนะ มาคำตึกเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนี่ก็มาคำแน่อันขค้งหวาน,นีนก็บอยากให้ลูกหลานเขากินหลายดอกเขาเองกบอยากกินหลายหักเรื่องอยากเรื่องหมักี่กะหมักยูหักกระหาซิบหาซิบยันว่ามันสิอ้วนทองนัำทองใครยูเราบวอน้วน้ำตัดทอง Ủa, ừ, ừ, có nhiều mà Mẹ tin cọc anh bài đây, đây. Đó, tay tôi lời bos bài em lượt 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 แม่กินเพื่อนว่านำเข่าสวรรค์วันใดเลยขอติดหลดไปน้ำแหน่เพื่อนว่าเขาขี่หลดไปน้ำแหน่เพื่อนว่าเพื่อนสิไปกวดอยู่ฮันโมอุทอนเพื่อนว่าเพื่อนบมดสบายแฮงเพื่อนเป็นลิ้นบวชเพื่อนใส่แพมพุทได้เพื่อนใส่นะต้นไม้นี่นะใส่ใบเราเคยเป็นเลยเราก็บไปเอาหากไม้หากยามากินมันจะเศร้าหากกับฟังมือก้อนเลยก็นั่งไอติมนั่นโบได้ไปทำงานอาทิตย์หนึ่งแล้วอ่ะ มื่งเส้านี่เนขี่ไปได้มื่งเส้านี่ไปแต่มื่อวันอาทิตย์ลัางหัวใจไปเราเป็นยังหู้บอเอ่อไอ้ที่เวลาเราเป็นไข้หลุดหัวใจไอ้ที่อะไเออหัวใจเรามันเต้นแห้งมันเห็นไหมเราหนาเมื่อยหมดเนี่ยเมื่อยเลยเราไปเฮียนเลยเราเมื่อยเราไม่อยากนอนหัวใจเราเต้นมันแห้งจนเกินไปนะมันตุบตับตุบตับตุบตับหัวใจเราเต้นแห้งเต้นแห้งจนตุบ ยินเสียงเลยพี่น้องเลยแม่คนละซีค่อยน้อยขึงเขาสวรรค์วันไหนห้องกูเนี่ยเด้อ่นละบาซสเนาะเดี๋ยวคูสิเขาอันขี่ลดไปอยู่น้ำเผื่อกะเออเออเขากะเห็นคนเจ็บคนเป็นเ่ากบมีอยากซอยเลือได้พี่น้องเลยเฮาถึงเฮาบ่มีเงินซอยเขาก็ซอยแห้งเนาะเนาะพี่น้องเนาะคอยเป็นคนที่ว่าบ่ถิ่นเบื้อถิ่นน้องบ่ถิ่นคนเลอพี่น้องเด้อเห็นคนเจ็บคนเป็นเฮาเฮาอีต้นสงสารเฮาคือเห็นเวลาเฮาเจ็บเฮาเป็นเนาะพี่น้องเนาะเฮาคือเห็นว่า เฮาเจ็บเขาเป็นเขาก็อยากให้หมูมาบึงมาแยงมาซอยเลือเฮาได้พี่น้องเขาขึ้นว่าเนอะขั <c oughs> ้นไปเข่าว,วันไหนแล้วคอยสิห้องเราเล่าให้ให้น่งทองไปแย่งเราไว้โลกตอนทำเนาะเออว่าเมือ่อื่นเด้อไม่น้อยสิเขาวสาวรรคนมื่นเช้าวเวลาเขานั่นเทานั่นห้เจ้าอาบน้ำเรื่อไว้ทาไม่ต้องให้เราทาเด้อตันเมื่อได้ปยเข่าก่อนคอยสิห้งองเราเข่าไปน้ำ ให้เราไปซิกหาหมอหาหมอขวดแก้ไปแ่นเวียกขวดแก้ไปฟ้าเราอยู่คลินิก,กให้เราขวดเรียบร้อยเมื่อเรากับเรียบร้อยพว<ร>กแต่จังชิมาเวยเอาเล่านะพี่น้องเขาก็อยากกขอยากเขากะสายเลือดเดียวกกเขาบอกว่าได้แต่ป่ากันอะไพี่น้องเอ้ยคณนณชาวอนทิศทิศกันบ่ได้ดอกเรืข่ขนาดนั่งทองเราคนอื่นปวดกระยังคืออิดูสงสารในคำเราคำมากนะยังเวลาเขาอยากให้เขาก็ให้เลยพี่น้องเลยให้เราอยากให้ก็ให้แต่ว่าเคาเบิ่งหนาแล้วก็คืออีโตน เสืถิ่นก็จักแนวไหนเสื้อเมื่อก็อีต้มสงสารพี่น้องเอยอีต้มกัหน่อทองหน่อคนเหาเนาะมันคธ์แล้วก็มันเป็นคนไหนที่อะไเรามีอยังกับห้องห้องไอ้ทิ้งขิ้น้ำหน่อทองเนาะมีอยังกันเนาะเสื้อกันหนาวคนบริยุทธ์บริยากได้นี่อานาัของลูกสามวยห่างเลยพี่น้องเด้อเนาะมีแต่ต้นงามลูกสามวยห่างเออกับอันนั้นแหละของสามวยลูกเราเนี่ยของลูกเรานุ่งแล้วู็จักหักซาเด้อทองเด้อนุ่งแล้วก็ูจักเสร็จูจัก สักโยงก็เห so ็นภาพด้วยนะส่งตรงนั้นนะวันเสาร์อาทิตย์เลยมือใดมาแตียงห้องเย็นขาดนั่นขาดเพีนนั่นแรงๆครับพวกขาดด้วยกับขาดเลยนะมาซักเครื่องรอบแดดนะมันจักบ่เมื่อยเขาใจบอกเอาแปรงถูขันหมดขันเอาลงเครื่องมันมันบมดสะอาดเขาต้องเอาแปรงถูก่อนถูถูถูน้ำรดนั่งนัเอาแปรงเออเอาแปรงถูมันบอกหนังแตงขาวนี่เออเอาแปรงถูให้สะอาดแล้วกันให้มันหอมหอมหอยไว้าอ่นี้นะ เห็ดเชือกแล้วจ้าด <Đ ơ. S 1> ้วยก่อนสิซื้ออนน่ะหอยผ้าด้ก่สิซื้อขอเอามาปาไปให้นัดแม่เ้าพพอเนาะถึงจะแลแค่ไหนเออบ่ก็นําก้อยโทษนําน่ะได้เืออยน่ะเออมันบ่พอพี่น้องเอ้ยดูด้นี่ละกินแล้วและเรียนหนังสือบดนี้เด้อนี่เียงานมาแต่โรงเรียนก็มีหยังเนาะทองปัดเนปัดซานเล็กๆน้อยๆล้าง้วยล้างแม่นบ เอ็ดนั่งเฮ็ดนี่ซอยก้อยเนาะถ้วยเขบริยานี้รอบก้านนึงเออถ้วยก็ยืดล่างแล้วมันง่ายเลยนี่มันยาวเป็นยาวเดียวเออมันยืดล่างแล้วมันง่ายมันบ่ดทอมันสบายแล้วขั้นว่าเขานั่งล่างนี่มันเคล็ดหลังเนาะมันกระโปรงก้อยเนาะนอกแหกแต่กระโปรงกระบริยาพี่น้องเอยอยู่กันสี่คนบริมีไผ่อยู่ในเงินในซานบริมีไผ่นี่แหละคือแะไรความกินความอยากไปกินเข่าแล้วไปกินของบอกของหวานไป ก็แล้วาให้เราเฮียทำเฮียหนังสือแหล็กก็นอนมาเขาแล้วก็นอนบ่ว่าใจหน่อยกินน้ำไข่กินน้ำจืดกินอะไรมาเขาแล้วเล็กก็นอนมืงออื่นเช้าแล้วก็เด็กคงกินคงอยากบางเฮียนแบ่งเัาบางเฮียนเด้อเดแบ่งกับกับปูกับลวกพักหมัาแทงเัาไปน้ำหมัดกับปูใส่ปูใส่รอบถ้าไม่มีอะไรก็เด้อเด้อตอนที่นะน้องเอาลงไว้ก่อนไปแล้วจังเอามาอันเฮียหนังสือไป มาหําม,มาเยียนมันซือเ้ยมีเวียกบ้านการบ้านก็ต้องทาก็ต้องเยียนการบ้านไลยเยียนเอาล่ะไปเดีด้วพี่น้องเด้อคลิปนียก็พ่อ,อกันคลิปใหม่นะจ้า